สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้ผม เอา รถกลับมาแก้ครับที่ ตัวแทนจำหน่ายอีกรอบนึงนะครับ ก็เราจะเปลี่ยนจาก ขาออกเนี่ยจากกลับไปที่เครื่องเนี่ยกลับมาที่หัววาล์วเหมือนเดิมนะครับแล้ว ผมมีสูตรนึงครับผมจะใส่ เจ้า Oil cooler สองตัวคือหนึ่งเนี่ยติดตั้งตรงนี้หนึ่งตัวครับสองก็คือติดตั้งตรงนี้อีกหนึ่งตัวนะครับรวมเป็นสองตัวนะครับ ช่างกำลังไปหาอุปกรณ์ต่างๆนานาเพื่อประกอบให้ใส่ได้สองตัวนะครับ นะก็เดี๋ยว ลองดูต่อไปว่า จะเป็นยังไงนะครับจะเสียตังค์เจ้าๆเจ๊งๆหรือว่ามันจะมีประสิทธิภาพสูงขึ้นนะครับแต่เมื่อกี้เราเราลองสตาร์ท นะครับเราก็ดูว่าน้ำมันมันวิ่งลักษณะการวิ่งน้ำมันของมันเนี่ยมันเป็นยังไงมันมีความเร็วในการวิ่งขนาดไหนแล้วก็ปริมาตรน้ำมันที่มันวิ่งเข้ามาเนี่ยมันเยอะขนาดไหนก็เดี๋ยวผมจะมีวิดีโอหลังจากที่หลังจากนี้นะครับก็เดี๋ยวเพื่อนๆก็ติดตามชมกันต่อไปนะว่ามัน มันมีน้ำมันวิ่งเข้ากลับไปที่ตัว หัว วาล์วเนี่ยเยอะขนาดไหนนะครับ ผมผมไม่รู้ว่ามันวิ่งเยอะวิ่งน้อยแล้วมันมีปัญหาอะไรแล้วแต่ก็ก็มีน้ำมันวิ่งกลับไปพอสมควรนะครับ
เจาะแข็งนี่จะวิ่งปื๊ดไวเลย
อ่าอ่าตอนแรกโรงงานเจาะให้ผมแต่ผมบอกว่าเดี๋ยวผมขอลองแบบนี้ก่อน
เอออันนี้มันก็จะช้านิดนึง
อ่าอ่าครับ
เพราะว่ามันเป็นแบบเป็นรู
ครับ
พ่นออกมาเรื่อยๆแต่มันก็ออกเรื่อยๆออก
แต่
วิ่งวนของ
แต่มันก็ไม่ถึงขั้นแบบหาถึงเจาะเครื่องไงมันก็ดีหน่อยก็
ไม่ใช่
safe
ใช่
มันนั้นมันเละไป
ถ้าเป็นบางรุ่นเขาจะมีอะแดปเตอร์เลยอะแดปเตอร์ใส่ปื๊ดวิ่งไวพวกเวฟร้อยสิบร้อยอะไร
ครับ อืม อันนี้เราจะทดสอบไอ้นี่ครับสายนะครับดูว่าน้ำมันมันวิ่งยังไงนะครับ เนี่ยผมเอาโพสต์ไปให้เพื่อนๆในกลุ่มดู วันนี้มารอบสอง <coughs> ก็ อันนี้เป็นรูออกครับวิ่งวนมาแล้วก็กลับมาตรงที่ ครับน้ำมันก็ไหลมาแล้ว เอาจากรูนี้ครับไหลเข้ามา ไหลมาแล้ว
สายไหนตัว
ก็ครบวงจรของมันนะครับก็คือเข้าแล้วออก กลับมาที่หัว
เราไม่เร่งแรง เอาตรงนี้ขึ้นมา
ครับยิ่งยิ่งเร่งเร็วก็น้ำมันก็ไหลเร็วขึ้น
เนี่ยวิ่งได้แล้ว
เพราะฉะนั้น บางทีลูกค้าก็ซื้อไปใส่เองบางทีก็มันก็ไม่ถูกสูตรเหมือนกันพี่บางทีเป็นอาจจะมี
ครับ
มีส่วน
เมื่อกี้เราเราลองสตาร์ทแล้วครับให้น้ำมันมาลองวิ่งกลับมาแล้วคราวนี้เราจะเปิดดูข้างในว่าไอตัววาล์วเนี่ยมัน มันได้รับน้ำมันไปเยอะเกินไปหรือเปล่าหรือว่าลักษณะที่มันรับเข้าไปเป็นยังไงต่อนะครับ ว่ามันท่วมหรือเปล่า
มันไม่เลยง่ายง่ายกูเลย
ก็ ก็ดูจากสภาพแล้วก็ปกตินะ
จำไม่ได้
น้ำมันก็ กลับลงไปปกติเนาะ
ครับปกติ
วนกลับลงไปตามขั้นตอนของมันปกติไม่มีอะไร ครับ น่าจะโอเค
เออ
อ่า
เออ